สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหญิงก็จะมาร้องเพลงเต่าเอ๋ยเต่านะคะ เต่าเอ๋ยเต่า เต่ามันมีสีขาสีเท้าเดินมา มันดำหัวโผล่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 มันดำหัวโผล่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 
เนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีเพลงสั้นๆ ที่น้องยีนร้องแบบว่าเต่าเอ๋ยเต่าเต่ามีสีขาสีเท้าเดินมาก็เพราะว่า ถ้าพูดเป็นแบบ
ตีนตีนตีน
เออเออเออถ้าพูดแบบสีตีนอ่ะ มันจะไม่เพราะนะคะ โอเคค่ะ ก็สั้นๆนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็จะรอนานบ่นว่าทำไมนานแท้ล่ะทำไมดูนานทำไมร้องนานอย่างนี้นะคะ ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ อย่าลืมส่ง YouTube มาดูคนเยอะๆก็ได้นะคะ ถ้าถ้าคุณไม่ดูแบบเยอะๆก็อันเนี้ย ดิฉันถึงไม่อยากส่งไลน์มาส่งเฟซส่งอะไรอย่างเงี้ย แค่นี้นะคะ อย่าลืมส่งเฟซส่งไลน์มาให้ด้วย ถ้าคุณไม่ส่งเราจะไม่ลงเฟซให้อะไรอย่างเงี้ยเลยค่ะ